กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมกับเกม แดง แดงกับอะไรเนี่ย แดงกับน้ำเงินใช่
เออ
แล้วนี่คือจะเล่นเครื่องเดียวกันซึ่งไปฮะผมแอบฟาร์มมันนิดหน่อยก็เลยไปถึงเลเวลสิบเยี่ยมมาก
ใช่ เหรอ
ใช่
แอร์ฟาร์ม
อืม
หลังมาเยอะเลยเนี่ย
อืม ไปถึงเลเวลสิบตรงนั้นยากแน่นอน อ่ะ ผมเป็นตัวแดง ผมเป็นตัวน้ำเงินผมเล่นก่อน เก็บเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นเก็บเงินเยอะใช่ไหม
red red แดง red แดง
ไม่ได้เงินเต็มหมดแล้วเนี่ยร้อยล้านแล้วมั้งเนี่ย
ความจริงผมมีหมื่นแปดเลยนะ
ใช่ เงิน
แอนแอน
เงิน เป็นเงินเป็น
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บแค่ตรงนี้ฮะ
เงินเป็นรูป C I J ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ เป็นคำ อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมต้องเก็บให้หมดก่อน ดูมุมมองสิ อ๋อ อ๋อ นี่คือสีของผมฮะ โอเค สีฟ้าคือผม น้องผมก็จะเล่นตัวสีแดงใช่ไหมเอ่ย
ใช่
อ่ะ อ่ะ ตาคุณเลยฮะ
โอเค
ไป โอ้โห ดูเหมือนเขาจะเล่นไม่ต้องสนใจเก็บเงินก็ได้ จริงเงินเยอะมากเลย ถ้าเกินไปก็ได้ เงินเยอะมากเลยฮะ โอเค กดเก็บกุญแจ เก็บมาตรงนี้เลย นี่ผ่านแล้ว ตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ epic มากฮะ
อีเป็ด
You think you know Singapore?
I that epic นะ
It's time to reimagine.
แล้วอย่างดิฉันเล่น เก
You think it's all
ม
คุณก็ต้องเล่นกับผมเลยค่ะ
skyscrapers? Then what's this?
And this.
เพราะงั้นคุณก็ต้อง
You think it is one island?
ถูกต้องเพราะวันนี้ผมเล่นไว โอ้ you know อ่ะไป ด่านที่ สิบเอ็ดกัน ห้ามตายเลยนะ ถ้าคุณตายคือเริ่มใหม่
เออ
restart
เดี๋ยวคุณคุณใหญ่นี่
อ่ะไปฮะ
คุณคุณอย่าพูดเหมือนช่อง ไอ้น้องตีนดิคุณคุณพูด
โอเคครับไป อ่า teleport ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เข้า เออ เกมนี้มันจะมีการให้เหยียบปุ่มแบบนี้ แล้วก็ให้เดินตามปุ่ม ซึ่งผมก็ต้องเหยียบด้วยนะ อ่ะ ตาคุณแล้วฮะ
โอเค
อ่ะไป ระวังนะ น้ำนะ ถ้าคุณโดนน้ำก็คือตาย ไออันนั้นโดนได้ สีแดงคุณโดนได้ อ่ะ ทีนี้มา อ่ะ เอาไป อ่ะ วาง อืม ก็บอกแล้วไงว่านี่ ทีมอะไรถึงเรื่องเฉยๆโอ้ นี่ผมต้องเล่นแทนอ่ะ แป๊บยืนบนนี่ก่อนอืมอ่าเดี๋ยวผมขอเล่นแทนก่อนนะ อ่ะแล้วกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยฮะ กระโดดบอกให้บอกให้กระโดดขึ้นไปบนนั้นฮัลโหล อืมดีมาก
โอเค
เย้ชนะแล้ว ยูวินเปลี่ยนไปอัดเกมอื่นดีกว่า
อดดีไป
ไปฮะอัด
เกม มามามานี่
โอเคฮะมาอยู่กันในอีกเซิร์ฟแล้วดูเหมือนเซิร์ฟนี้เขาจะขี้ขลาดเพราะงั้นนี่เนี่ยยิงทิ้ง
ใช่ขี้ขาดมาก
ยิงทิ้ง เคลียร์ทาง เคลียร์ทาง
เดี๋ยว
เปิด
ทีมนู้นไม่มีอะไรเลย
ทีมนู้นเหมือนเขาจะ อาขี้ขลาดเหมือนกัน เออผมไปหาทีมนู้นดีไหมขอดูประชาชนแป๊บโอเคทีมนู้นยังพอมีผู้เล่นฮะ อ่ะไปโดด
ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตก
ไป อุชายถือปืนโหดแป๊บ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดูนะ อ่ะ
นี่จะมีความลับนะ
คือไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมทำเอง
จะมีความลับให้พี่ฟ้า ปาระเบิดลงไปในลาวา
ใช่ผมเคยทำผมเคยทำ แล้วทุกคนในทีมก็จะเก็ตเลย <laughs> อ้าวทำไมคุณไม่ตายอ่ะ
ใช่ อ่ะก็ไม่ได้ไง
ไปลงนรกไป นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> คนอื่นตายแต่พี่ไม่ตายรู้แล้วทำไมสาเหตุที่คนตายกันรัวๆในเซิร์ฟอื่น คุณชายบอกว่าอย่า อยากตายใช่ไหม
เออป่าเล่นๆอ่าโจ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 พี่ฟ้าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนทีมนะ บอกห้ามปา อยู่นี่อยู่นี่
ไหนลงลง
ข้างๆข้างๆข้าง
ไหนอ๋อ
ๆมันอยู่บนนู้นแน่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นตามผมมาถ้าผมบอกให้โดดคือโดดนะ
โอเค
อ่ะขึ้นมา
ปึ๊บเดี๋ยวมันขึ้น เฮ้ย
คุณก็ถอยก่อนคุณถอยก่อนถอยคุณถอย
โอเคคุณ
ถอยแล้วเข้า อ่ะไปเลยนะ
โอเค
โดด
โดด
เอาว่าวเหรอ
เบิร์ดขับที่ว่าว
เรียกใครมันปลาเออดูเหมือนเซิร์ฟนี้จะไม่มีศัตรูออกฮะไม่มีศัตรูแล้วมันไม่หนุก
งั้น งั้นเดี๋ยวคุณชายเอาจะจะโคตรบินไปแต่คุณชายก็
ผมออกเกมแล้วนะฮะ
ท้าจริงเหรอคะ
ใช่ อาหาด่านกันเถิดอ่า นี่ไหมสองเก้าสี่ สองเก้าสี่จัดไป สองเก้าสี่
เอ๊ะทำว่าติดตามช่อง
เลขที่ออกสองเก้าสี่
ท่านผู้ชมมันไม่จริงนะคือคนนี้เขาเดาแบบว่าหืม
หมายถึงแมปฮะ เออดูเหมือนเขาจะโดนโฆษณาเรียบร้อยฮะ
เออ ไม่
เดี๋ยวผมก็จะอยู่คนละทีมกับเขาละกัน
เอ้ยอย่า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 
ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้
เทอมที่ไม่มีคนใช่ไหม
อืม
แล้วคุณชายต้องใครจะแบกคุณชายอะ
ก็ต้องเป็นผมอยู่ดี และคุณก็ต้องไปบู๊กับผมอยู่ดี คุณมีปืนกลร้อยนัด
เออแล้วก็
ร้อยนัดที่นิดนึง
แล้วแล้วก็มีปืนที่ยิงทีเดียวแตกแต่ถ้าเกาะยิงสองนัดแตก
ใช่ โอ้ ดูเหมือนทีมนี้เวลาใกล้หมดอะเลือกทีมที่มีคนชื่อเหลืองอะโอ้ ทีมนี้ฝั่งนู้นดูเหมือนจะเล่นกันดีมาก แต่ผมมาเพื่อถล่มฮะ
มาแล้วจ้า
แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้ ดูนั่นสิ แตกหนึ่งสวยพี่สวย
แต่คุณชายเข้ามาไม่ไม่เน้นสร้างไม่ใช่ไม่เน้นยิงนะคุณชายเราไปสร้างบ้าน
ไม่ ดูสิ ทีมนู้นมีปืนโหดคุณไม่เห็นกันหรือ อยากโดนยิงเหรอน้อง
ไม่อยาก
อื
คุณชายจะไปสร้างท้ายๆแมปอะ
ม นั่นนั่นนั่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
มันจะได้ยิงไม่โดน
อ้าวมันสู้กันอย่าและรถมันก็จะปิว ไปดูรถมัน เอาเพื่อนมันยืนเออ พลังจีซัดแบบขั้นสุดยอดท่านผู้ชมดูฮะ ตายแล้วมั้ง
นี่แต่ถ้าจะซื้อปืนแบบเขาเนี่ยแพงนะแต่สำหรับเขาอะเขาไม่แพง
สำหรับใครอะ
สำหรับไอ้คุณคุณคุณเจ้าของช่องอะไรนะไฟฟ้าเออเออ
เอ็กดี
อะไร เออไฟฟ้าอีกดี
เอ้ยนู่นนู่นนู่นแล้วคุณไปที่มันทำไมนะนั่นเจ้าที่นะนะเจ้าที่นี่เจ้าที่มีแค่ปืนร้อยนัดกระจอกนี่นี่เนี่ยถล่มที่
ไม่ไม่ไม่คุณจะไม่ใช่
ถล่มที่มวยเจ้าที่
ไฟฟ้าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าที่ไม่ใช่เจ้าที่แบบคุณชายใช่ไหม
แตงหนึ่ง ไม่ใช่แต่เจ้าที่ตัวจริงคุณต้องไปดูผมเล่นไอ้เกม Minecraft อันนั้นที่มีรถถังอะนั่นเนี่ยที่เขาจะเรียกว่าเจ้าที่แม่จะอัดดีไหมฮะใครอยากให้อัดคอมเมนต์ฮะ
อืมคอมเมนต์ถ้าใครอยากให้อ่าน
โอ้มีร้อยนัดยิง
บอก ถ้าใครอยากให้อัดบอกว่าไม่ครับรถถัง
ไม่แค่บอกว่าให้อัดก็พอซึ่งผมต้องโหลดเกมใหม่แต่ไม่เป็นไรฮะมันเจ้าที่นะเฮี้ยนยิ่งกว่าอะไรอีกอะขับรถถังตะลุย
นี่แต่ไอ้อะไรนะ
คุณมาดูผมสิ
แต่แล้ว
กาดยิงกาดยิง
แต่คุณคุณชายก็มีรถที่แรงแล้วเป็นก็แรงนะ
เอาปืนพกยิงเลยฮะผมเอาปืนพกจ่อยละโดน
ดิฟดิฟดิฟเออ
เอา อาร์พีจี
ลอย
ยัดเลยไหม
ลอยไปเลย
ไปน้องผมเล่นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยต้องแบบ โอเคโอเคโอเคดีนะลงทัน
อาร์ พี จี I love อาร์ พี จี bomb guy อาร์ พี จี bomb เอาไปกินเอาไปกินโดนโดนจังหวะนี้ใครก็ต้องโดนใครก็ต้องโดน
เราเราคุณชายยึดฐานเจ้าที่ดีฝ่า
เอ อโดนตาย
คุณชายยึดฐานเจ้าที่แล้ว
จังหวะนี้ผมเอาปืนนี้สเปรย์เข้าไปนะฮะปืนโคตรเร็ว
เฮ้ยฐานเจ้าที่มีเต็นท์สองเต็นท์พอดีเลย
เดี๋ยวผมไปนะ ขอตอนนี้ขอฆ่ามันก่อน ยิงแค่ตรงนี้ยิงแค่ตรงนี้ชนะ เอาบุกบุกบุกเอาร้อยนัดไปกินเอาห้าสิบห้านัดไปกิน โอ้โหโอ้โหมันก็มีมันก็มีเวน
จ๋า เกม เกมหนึ่งมันนอนได้
อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
แต่เกมหนึ่งมันนอนไม่ได้
โอ้โหผมโดนปืนร้อยนัดยิงปืนร้อยนัดแบบโคตรรัวเลย คุณคิดเหรอว่าคุณยิงผมได้ฮะเฮ้ยมันไปมันไปมันไประวังระวังระวังตัวระวังตัวมันไป
อ้าว รถเจ้าที่ เฮ้ย มีอะไรจ๊ะ
เป่ง
เออว่าจะยิง อ้าวรถเจ้าที่
ผมนี่เจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งการฆ่าเลยฮะ
รถรถเจ้าที่นี่ วิไม่ต้องใช้หรอก เหวี่ยงรถเจ้าที่ไปเพราะมีรถใหม่แล้ว
ไป เล็งรอเลยเล็งดักเลย
สร้างสร้างสร้างของอะไร
ผมว่าลูกซองบุกดีกว่า ผมว่ามันเตรียมดักผมตรงนี้วันนั้นนะไง เห็นแล้ว เอาของมากันคิดว่าจะทำไมที่ไหนโอ้โหเวนเวนเวน เวนอย่างนี้ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
ต้มอาหาร
มันอยู่ข้างในฮะโคตรมัน
ต้ม
เต็ง
ต้มอาหารสักสองอันก็แล้วกัน
โดนไหมนั่นนะ กาดยิงแบบมั่วๆ อ่ะเอานี่ไปกินไป โอเค จบคลิปกันฮะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ
เอ้ย
Goodbye
เร็ว
See you again next time ฮะ โอ้ my god กดหยุดยากมาก